Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์ ยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน เภสัชบอดี้ whitening lotion ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาหัวเราะกันต่อนะครับนี่คือ Hollywood Game Night Thailand ที่สุดเลยเช็ดให้ทั่วเช็ดให้ทั่วนะครับเศษฝุ่นกระจายอยู่ทั่วบ้านไปหมดเลยทำความสะอาดให้ดีเพราะเพื่อนๆผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องฝุ่นละอองหรือสิ่งสกปรกอะไรทั้งสิ้น
โอ้โห
เดี๋ยวนะทำไมเช็ด
โอ้บ้านพี่วิลลี่สะอาดด้วย
แป๊บเดียวสะอาดมากเลยอ่ะพี่
อ่าฮะ
ต้องบอกเลยเพราะผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่ฆ่าเชื้อโรคได้อย่างหมดจดเลยจัสตินเอาออกมาอวดหน่อยสิ
เน่
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับนี่คือมาจิคลีนผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% ทั้งแบคทีเรียและเชื้อไวรัสด้วย
ว้าว เฉียบ
ปกป้องบ้าน strong kill ไวรัสตัวร้ายบอกลากลิ่นฉุนกวนใจกับกลิ่น Airy Fresh หอมมาก
ว้า ว
ไม่เติมสีสังเคราะห์นะครับใช้ได้หลากหลายบนพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นก็ได้บนโต๊ะก็ได้เก้าอี้ก็ได้ของเล่นเด็กๆก็ได้ด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ
ของดีๆแบบนี้ต้องมีติดบ้านเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับเช็คตรวจดูนะครับว่าพอเขาเช็ดไปปุ๊บเป็นไงฮะได้กลิ่นไหม
นี่ ได้กลิ่นหอม
หอมทันทีเลยนะคุณขอบคุณมากนะพอแค่นี้
ถูก นี่
ทำความสะอาดกันพอแค่นี้อ่ะนี่คือเกมของเรานะครับอันตรายมากๆนะอย่าไปเล่นที่บ้านนะครับนี่ตอบปุ๊บยิงปั๊บ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ อันตรายมากๆอย่าไปเล่นที่บ้านแต่ให้พวกเรามาเล่นที่นี่แต่ให้พวกเรามาเล่นที่นี่
เล่นที่นี่เพราะว่ามันจะมี safety ต่างๆที่เรามาไง
ผมยังไม่เคยมาลองหน่อยได้ไหมผมไม่รู้มันยิงยังไงแรงแค่ไหนอ่ะ
สมมติว่าเราเริ่มต้น
ยิงให้เขาดูเป็น basic พอ
พร้อมยิง
เฮ้ยแรงอยู่
เฮ้ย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 
โอเค เริ่มเลยเริ่มเลยไป ลงที่ใคร
แรงมาก
จริงด้วยอย่าไปเล่นที่บ้านนะอันตราย
มาดิมาดิโดนึกว่าแน่แน่ อันเนี้ย ผมว่ามีคนอยู่ข้างใต้แล้ว
มันวนเข้าล็อกเดิม
ขอโทษนะคนข้างล่างผัวเก่าสักคนหนึ่งหรือเปล่า
คู่หลีใครคู่หลี
คู่หลีหรือเปล่าเนี่ย
เอางี้คำถามเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับวันเดียววันเดียวนั่นก็คือสัตว์ชนิดใดที่เกิดมาเพื่อผสมพันธุ์แล้วตายเลย คืออะไรระหว่างแมลงชีปะขาวหรือหนอนตัวแบนครับตอบ5วินาที
ตูมขอตอบว่าแมลงชีปะขาว
และแมลงชีปะขาวจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่เรามาลุ้นพร้อมๆกันครับ
โอ้ยเร็ว โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า ทุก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 
ถูกต้อง ให้ความรู้รอบตัวไปเรื่อยๆเกมนี้ไอ้แมลงชีปะขาวเนี่ยมันอายุเพียงแค่1วันเท่านั้นนะครับเกิดมาผสมพันธุ์แล้วก็ตายเลยส่วนหนอนตัวแบนเนี่ยมันมีความพิเศษคือมันมี2เพศในตัวเองนะฮะเมื่อผสมพันธุ์แล้วก็ต้องใช้ องคชาตฟาดฟันกัน
แนวเลย
ผู้แพ้จะถูกปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปในตัวแล้วกลายเป็นเพศแม่ในที่สุด
โอ้โหเกิดชาติหน้าฉันใดขออย่าให้เกิดเป็นแมลงชีปะขาวนะครับ
อ้าวมันไปลงที่ใครดี
เอาดิพี่เจ๋งไปพี่เจ๋งไปโอ้โห มาแล้วพี่เจ๋ง ตามคำขอ
ข้อนี้ง่ายสำหรับพี่เจ๋งเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเป็นลูกผู้ชาย
ครับพี่เจ๋งครับ
เราจะได้รู้กันแล้วว่า
เดี๋ยว
คุณเจ๋งสมชื่อหรือเปล่า
เต็มที่ครับพี่เจ๋ง
เดี๋ยวนี้ฟังคำถามเขาก่อนพี่
จะอยู่ไปแล้ว
พี่เก็บด้วยนะ
คำถามเกี่ยวกับท่านชายเรื่องนี้คุณเจ๋งครับฟังให้ดี
ครับ
ถามว่าหากคุณเจ๋งมีระบบสืบพันธุ์ที่เป็นปกติ คุณต้องมีอสุจิในร่างกายอย่างน้อยกี่ตัว
โอ้โหเป็นล้านน่ะเป็นล้าน
ระหว่าง39ล้านตัวหรือ27ล้านตัวครับตอบ
27ล้านตัว
27ล้านตัวครับผมไม่รู้เตรียมมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าคุณเจ๋งจะโดนป๊อปคอร์นยิงหรือไม่
ไม่โดนหรอก
39เนี่ยพี่เจ๋งดูถูกอสุจิของตัวเองเนี่ยไปดูถูกอสุจิของตัวเอง
ไม่ตอนนี้มัน social distancing อสุจิก็ต้องอยู่ห่างๆอสุจิก็ต้องอยู่ห่างๆมันก็มีน้อย
ๆตามหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกแล้วเกณฑ์ของการวิเคราะห์น้ำอสุจิก็ถือว่าเป็นปกติเนี่ยจำนวนอสุจิทั้งหมดต้องมีไม่น้อยกว่า39ล้านตัว พอขึ้นชื่อคุณเจ๋งปุ๊บปกติ39ล้าน
นี่ไง
นี่ถ้าขึ้นชื่อวิลลี่ปุ๊บ
เท่าไหร่
2ตัว2ตัว คุยเป็นเพื่อนกันไปด้วยกันทั้งคู่
และประเด็นคือ2ตัวนั้นน่ะตายตั้งแต่ยังไม่ออกมาด้วยนะ
มันลงแล้วครับอาตุย
ใจเย็นๆอย่าทำนะอย่าทำอาอย่าทำอา
ดีมากขอบคุณมากขอบคุณมาก หมูคะอันนี้ก็คือจมูกแตกเลยค่ะ
เนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยนะอาตุ๋ยน่าจะเป็นเทศกาลที่คุ้นเคยมากๆผมถามอาตุ๋ยครับถามว่าน้ำอบยี่ห้อใด
เดี๋ยวมันไม่มี โอ้ถนัดอยู่แล้วน้ำอบ
อ๋อเลยตอนปกติทุกเช้าผม
ถูก
นางลอยนางลอย
น้ำอบยี่ห้อใดมีอยู่จริง ระหว่าง หญิงชูช้าง หรือยานางหนุ่ม
ให้ตอบเลยเหรอ
เดี๋ยวหมดเวลาตุย
เขาจะ หญิงชูช้างหญิงชูช้าง
หญิงชูช้าง
หญิงชูช้างเรามาดูกันครับว่าหญิงชูช้างนั้นมีจริงหรือเปล่า
มีหรอ
มีเหรอ
เชื่อเติร์ด
มี
ถูกครับ
สุดยอด
ผมมั่ว
มั่ว
มีภาพ
อ๋อนี่คือมั่ว
ไม่เชื่อมีภาพเฉลยไหม
มีเหรอพี่มีจริงเหรอ
มีมาดูภาพกันเลยครับนี่คือแบรนด์นะครับ
มันชูยังไงครับ
น้ำ
หญิงชูช้างไหนช้าง
แป้งน้ำหอมมองเล่ยะตราหญิงชูช้าง
จริงด้วย
เฮ้ย
นี่อ่ะไปลงที่ใครต่อไปดีครับ
พี่ เติร์ด
Please your bed
เอาพี่เชาเชาเนี่ย
พี่เติร์ด พี่เติร์ด
โอ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมรอบนี้มันเยอะจังอะ
เบิร์ดไหนเบิร์ดเบิร์ดมาเบิร์ดมาโอ้โห
นะเติร์ด
รักเบิร์ดรักเบิ
เป็นที่รักของ
ร์ดรักเบิร์ด เอาสิ
พอแล้ว
พอไปลงที่เติร์ดแล้วคำถามมันเกี่ยวกับวง tillybirds นะไง
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่แฟร์แต่อยากให้เขาตอบผิดนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราตอบผิดนะ
ใช่ถ้าตอบผิดเติร์ดออกจากวงไปเลย
คุณเป็นแฟนคลับวง tillybirds ไหมครับ
ผมชอบวงนี้มากวงนี้ผมเล่นดนตรีดี
จาก MV เพลงคิดแต่ไม่ถึง
เอ้า
ของวง tillybirds ถามว่าฉากที่พระนางเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าทั้งสองคน เปิดประตูฝั่งไหนเข้าไปก่อนระหว่างฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ
อุ้ยง่ายมาก
ขวาครับเพราะว่านี่ทำ MV เองอะจำได้
เฮ้ย เอาแล้ว
กำกับ MV เอง
ถ้าซ้ายมาละฮาเลย
อ่ะลุ้นกันดีกว่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขวา
ว่าซ้ายหรือขวาคุณมั่นใจ
ขวาครับขวาแน่นอนยังไงก็ขวาแน่นอน
ฟังเสียงกระดิ่งติ้งเลย
ย้ายวงเลย
ย้ายวงเลย
ย้ายวงแล้ว
โอ้โห
ออกจากวงไปเลยเติร์ด
โอ้โหพังเลยพัง
เรา
เชื่อไหมเชื่อไหม
มันนานแล้วมันนานแล้ว
คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหมเรามีภาพเฉลยให้ด้วย
อ่ะมาดูกันครับภาพเฉลยครับยืนยันว่าเปิดประตูฝั่งซ้ายนะ
นี่
นี่ตู้
อ๋
ประตูฝั่งซ้าย
อตอนเข้าเหรอนึกว่าตอนออก
ตอนเข้าไงทั้งสองคนเปิดประตูฝั่งไหนเข้าไปก่อนยืนยันนะครับฝั่งซ้ายทั้งคู่เข้าไปเปิด
แล้วประเด็นคือมันเป็นวงตัวเองอ่ะแล้วเราทำเองด้วย
ใช่
แล้วได้ยินว่า
ไม่ประเด็นเป็นวงตัวเองไม่เท่าไหร่ผมทำ MV เองครับ
เพราะว่านี่ทำ MV เองอ่ะจำได้
เออ
กำกับเองอีกต่างหาก
ตัดต่อเองด้วยใช่ไหมเติร์ดตัดต่อโอ้ขอจับมือทีเติร์ดขอจับมือที
ทุกอย่างเลย
ก็ฉันบอกแล้วตอนบอก
สุดยอดจริงๆ
สุดยอด
ซ้ายหันขวาหัน
กูบอกแล้ว
ไม่ผมเจตนาจะให้ตอบผิดเพราะว่าอยากโดน
อยากลิ้มรสป๊อปคอร์น
ไม่ทันแล้ว
มาแล้ว
แพ้แล้วแพ้ดาว
พี่แพท
พี่เพียวงแคท
ใส่มาก่อนเอาเติร์ด
เชิญพี่เพียวงแคท
แกวงเพีย
เมื่อกี้พี่ใส่ผมเยอะมากเลย นะ พี่นะ
เอาให้หนำใจครับอ่ะ คุณแพทชอบกินกระเทียมและชีสไหมครับ
ชอบกินค่ะ
ชอบกินนะครับหากผู้หญิงกินสิ่งใดแล้วจะมีอารมณ์ทางเพศพุ่งพล่าน
กระเทียม น่าจะกระเทียม
ระหว่างกระเทียมหรือชีสครับ
น่าจะกระเทียมนะคะน่าจะกระเทียม
น่าจะกระเทียมนะครับเรามาลุ้นกันครับ
ดูบนโต๊ะด้วยนะ
ถ้ายิงนี่ก็ผิดนะ กระเทียมใช่ไหม
กระเทียม
ใช่พี่ไม่ต้องกลัวยังไงก็ถูก
ถูก ในกระเทียมมันมีสาร อะลิซินที่ช่วยบำรุงการไหลเวียนของเลือดทำให้เกิดการไวต่อความรู้สึกและเกิดอารมณ์ทางเพศได้บ่อยขึ้น
พี่มะตูมทานเยอะไหมครับกระเทียม
อะไรนะ
ทานเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยทานพี่เจ๋งดีกว่าชอบทานกระเทียมไหม
โอ้ยเกือบทุกวัน
และชอบทานกระเทยไหม
คิดมาแล้ว
หยุดคุยได้ไหมฮะมาถึงกูแล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่ยิง
ครับมาถึง
เดี๋ยวมันลั่นซะก่อน เวลาปกติคุณเชาเชาวิ่งเร็วไหมฮะคุณวิ่งเร็วไหม
ผมวิ่งโอ้เร็วมากครับ
มันเกี่ยวข้องกับความเร็วนะ
และผมเข้าที่1ฮะที่2เจ้าทรัพย์ที่3ตำรวจครับ
ไม่วิ่งราว ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถามว่าถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็ว 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ประมาณเสือชีต้าเลยนะ คุณจะวิ่งแซงสัตว์ชนิดใดระหว่างหมีขั้วโลกหรือหมีควายครับ 45 นะหมีขั้วโลกหรือหมีควายครับคุณวิ่งแซงมันเลย
หมีควาย
หมีควายครับเรามาดูกันนะครับว่าหมีควายวิ่งเร็วขนาดนั้นไหม
ฮะ
พร้อม ดู
ถูกแล้วมาดิโดนถูกอยู่แล้วถูกอยู่แล้วไม่โดนจริงจริง
หมีควายหมีควายอะไร
นู่นทางนู้นหมีควาย
บอกให้เลยนะว่าหมีขั้วโลกมีความเร็วเพียงแค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วิ่งโคตรช้าเลยอ่ะ
แต่หมีควายนี่ 48.28 กิโลเมตรเพราะมันออกตัวเร็วมากอ่ะคนต่อไปเป็นใครดีครับ โมโม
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 ต้องถูกอยู่แล้ว
หนูเงียบไปนานแล้วเริ่ม
โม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 เลี้ยงสุนัขไหมครับ
สุนัขเลี้ยงหนูคุณแม่
โอ้สุนัขเลี้ยงหนูนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกับน้องหมากันหน่อยดีกว่านะครับถามว่าสุนัข ใช้ จมูกรูไหน เพื่อดมกลิ่นอาหาร ระหว่างรูซ้ายหรือรูขวาอะโมโม่ว่ามา
เมื่อกี้เธอตอบอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ตอบ
ไม่หมายถึงตอนนั้นน่ะ
1
ขวา
2
เมื่อกี้ตอบ
ตอบช้ามันระเบิด
ขวาขวา
เอาขวานะฮะ
รูขวา
รูขวาครับ มาดูกันครับว่ามั่ว หรือว่าเขารู้จริง
มั่วหรือมั่น
มันแยกรูจมูกอย่างนั้นเลยเหรอ
จมูกซ้ายเอาไว้ดมกลิ่นเพื่อตามหากลิ่นอาหารส่วนจมูกรูขวานี่ใช้ดมกลิ่นเพื่อหาอันตราย
เฮ้ยเพิ่งรู้อันนี้จริงเหรอ
อันนี้มาจากข้อมูลมาจาก Dog Encyclopedia นะฮะ จากประเทศสหรัฐอเมริกาจากการทำวิจัยกว่า600 ปีนะฮะพอใจยังฮะ
โอเค ขอโทษทางผู้ทำวิจัยด้วยขอโทษด้วย
โอ้โห เก่งจนมดลูกจะแตกแล้วตอนนี้
เมย่ามาจ้าเมย่า
ขอโทษนะ เธอเกลียดอะไรทีมฉันหรือเปล่าจ๊ะ
เมย่านี่ข้อสุดท้ายแล้วนะต้องตอบให้ได้นะครับคะแนนเราจะได้แซงเขานะสำหรับทีมเรา ถามว่า ข้อใดคือชื่อขนมไทยโบราณที่มีอยู่จริง
สบายมาก
สบาย
สบายมากกะลอง
สองอันมีให้เลือก ขนมบ้าหรือขนมเอ๋อ
อะไรวะเนี่ย
ขนมเอ๋อ
ขนมเอ๋อครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
มาลุ้นกันครับว่าตอบว่าขนมเอ๋อใช่หรือเปล่าครับ
ยังไม่ใช่แล้วแหละ
ใช่ดิ ใช่ดิ เรียบร้อย
อยากเห็นรูปขนมบ้าไหม
อยากบ้าบิ่น
มาดูไม่ใช่บ้าบิ่นขนมบ้าก็เป็นอีกขนมยังนี่ฮะนี่คือขนมบ้านะครับเป็นขนมในประเพณีทำบุญศาสตร์เดือน10ของทางภาคใต้โดยเป็นการทำบุญให้ญาติพี่น้องหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะส่วนขนมเอ๋อไม่มีจริง มีแค่ขนมบ้าอย่างเดียวนะครับเอาละคะแนนตอนนี้นะครับทีมคุณโมโม่ตามอยู่4-5 คะแนนเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปสลับลูกเต๋ากันนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะสำหรับเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปนะคะของเมย์ก็ได้นั่งข้างๆพี่เชาเชาเลยค่ะจังหวะที่พี่เชาโดนยิงปุ้งขึ้นมาเนี่ยคือโอ้ยฝรั่งเมย์ว่ามากเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะถึงเกมนี้ข้อพี่เชาเชาจะตอบไม่ได้แต่สุดท้ายก็เราก็ชนะได้ค่ะตาหน้านะคะยังไงก็รบกวนเชียร์ทีมเมย่าด้วยนะคะ